เช็คสุขภาพกับหมอจีน มาดูกันนะคะว่าคุณมี 5 อาการนี้ในร่างกายของคุณหรือเปล่า เริ่มที่อย่างแรก คุณเป็นคนที่ถอนหายใจบ่อยไหม อยู่ดีๆทำอะไรสักอย่างก็ <sighs> ถ้ามีอาการอย่างนี้บ่อยๆ เป็นสัญญาณนะคะว่าตับของคุณกำลังรับภาระหนักเลย วิธีการแก้แบบง่ายที่สุด คุณนั่งหลังตรง แล้วก็ออกเสียงออกมา ออกเสียงวู้ การที่ออกเสียงวู้จากท้องออกมาเนี่ยค่ะ เขาจะช่วยให้ตับของคุณได้รับการปลดปล่อยอารมณ์ออกมา มันก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายเบาสบายขึ้น บางคนพื้นที่ไม่พร้อมก็อาจจะไปออกเสียงที่ไหนที่แบบเงียบๆ แล้วก็ออกเสียงตะโกนดังๆออกมา การตะโกนเป็นการปลดปล่อยพลังงานค่ะ สิ่งนี้จะช่วยให้ร่างกายของคุณผ่อนคลายขึ้นนะ อย่างที่2 ใครที่มีอาการใจสั่นตื่นเต้นไปในที่ปุ๊บแออัดก็จะรู้สึกตื่นเต้นนิดนึง อันนี้จะเป็นสัญญาณว่าหัวใจของคุณกำลังต้องการการเยียวยานั่นเองค่ะ วิธีการดูแลน้องหัวใจทำยังไง เอามือแตะที่หัวใจและหายใจเข้าออกช้าๆยาวๆ แล้วก็ค่อยๆแย้มยิ้มออกมาเบาๆค่ะ กล่าวกับตัวเองบ่อยๆว่า ฉันเก่งมาก เธอเข้มแข็งมากๆเลย ฉันสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้แน่นอน วิธีนี้เป็นการปลอบประโลมหัวใจค่ะ อย่างที่3 หากคุณเป็นคนหนึ่ง ที่มีอาการเรอบ่อย ถ่ายลมก็บ่อยนะคะ ท้องอืดด้วย อันนี้เป็นสัญญาณว่าตัวกระเพาะอาหารระบบย่อยของคุณต้องการการดูแลค่ะ ดูแลยังไง เริ่มจากการออกไปเดินขยับร่างกายค่ะ สิ่งที่ทำให้ท้องอืดแน่นท้องบางทีเกิดจากการที่เรานั่งนานเกินไป นั่งนานเกินไปทำให้ระบบอวัยวะข้างในมันไม่ได้รับการขยับเขยื้อน บางจุดมันอาจจะถูกบีบถูกรัด ดังนั้นการเดินจึงเป็นการช่วยระบายลม ระบายเลือดลมให้มันโฟลว์คล่องขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างที่4 นั่นก็คือคนที่หายใจสั้นรู้สึกหายใจก็ไม่อิ่ม แน่นๆอยู่ในท้องไม่ค่อยมีแรง สิ่งนี้จะเป็นตัวบอกว่าระบบปอดของคุณต้องการได้รับการเยียวยานั่นเองค่ะ วิธีการแก้ในกลุ่มนี้ก็คือ การหลุดออกจากความเศร้า คุณสามารถที่จะ ทานพวกพริกไทย ทานพวกกลุ่มอาหารผักที่มีฤทธิ์ฉุน ก็สามารถช่วยให้ปอดแข็งแรงขึ้นได้นะ แล้วก็อย่างสุดท้ายถ้าคุณมีอาการปวดเมื่อยเอว อ่อนล้าตื่นมารู้สึกไม่กระฉับกระเฉงไม่สดชื่นเลย อันนี้จะเป็นสัญญาณที่จะบอกว่าเรานอนไม่เพียงพอและไตกำลังไม่ค่อยมีแรงเท่าเดิม ไตสำคัญยังไง ไตเป็นตัวที่เก็บพลังงานหรือชี่ภายในร่างกายตามศาสตร์แพทย์แผนจีนเลยนะคะ เป็นเหมือนแบตเตอรี่ใหญ่ของรถยนต์ ดังนั้นถ้าแบตเขาเสื่อมคุณภาพไป แบตเขาไม่มีความสามารถในการประจุไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่ได้เนี่ย มันก็จะทำให้เราใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็หมดแรงตั้งแต่ครึ่งวันแล้วนะคะ วิธีการดูแลไตนั่นก็คือการเคาะเบาๆตรงตำแหน่งเอว ไล่ไปเลยตั้งแต่เอวยันสะโพก อันนี้ช่วยได้ หรือการยืนตรงๆเหมือนที่หมอทำพาต้นจินทุกเช้าเลยนั่นก็คือการยืนตัวตรงและเขย่งส้นเท้าแล้วก็กระแทกส้นเท้าเบาๆวิธีการนี้ช่วยกระตุ้นไตได้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านค่ะใครชอบฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันที่จินฝูคลินิกค่ะ